าวน้อยสาวฉันเป็นร่างน้อย
เริ่มที่
ฉันมีบ้านหลังน้อย เพราะมีเบี้ยน้อย ฉันมีความสุขเล็กน้อย ตามประสามีน้อย พ่อชื่อลุงขำ แม่ชื่อนางดำ ลูกสาวชื่อทองคำ ลูกชายชื่อบักหงำ พ่อขายส้มตำ แม่ขายปลาส้มขาย ส้มตำ ลูกขายระกำ ลูกชายขายถั่วดำ ไม่โยกเก้าอี้ ไม่หนีโรงเรียน ไม่เขียนข้างขวา ไม่ด่าครู ไม่นอนตื่นสาย ไม่หน่ายหนังสือ ไม่เพียรทำผิด ไม่คิดมุ่งร้าย ไม่อายทำกิน ไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่ คอยวาสนา ไม่ซ่าหาเรื่อง ไม่ เคืองโกรธ กันไม่หัน หาอบายมุข ไม่คลุกกับเกม แน่นอน เกมแน่ ธรรมะอยู่ในแมว แมวแมวไม่รู้ ธรรมะอยู่ในหมู หมูไม่เห็น ธรรมะอยู่กับควาย ควายชายเย็น เกิดเป็นคน เห็นธรรมะ โอ้สะใจ รักแท้คือพาณิชย์ รักนิดคือช่างกล รักไม่ทนคือก่อสร้าง รักไม่จางคือตลาด รักอุบาทคือช่างไฟและรักเสียใจคือช่างยนต์ รักแล้วอดทนคือบัญชี รักที่แล้วไม่หนีคือพระอาจารย์ เรียนหลิงไปคุยที่โรงพัก รักรัก เรียนเรียนรักรักไปพักที่โรงแรม เรียนเรียนล่องล่องไปจ้อง
วาย
ตรงหน้าเมรุ
เขาไม่ขอเป็นทีมผมวะ
เรียนเรียนเล่นเล่นสนุกนี้นี้คงจะมากมาย
เขียนรูปตามผมทำ สีหล่อ
มีความรักในวัยเด็กเหมือนเหล็กที่ขึ้นสนิม มีความรักในวัยเรียนจุดประเทียนดังกลางฝน มีความรักในวัยรุ่นเหมือนฝุ่นตกรองทางวัด
เฮ้ยชนะคะแนนเร็วเกิน
ความรักของคนที่ห้าวเหมือนงูเห่าเข้าครอบครอง เกิดเป็นหญิงปากดีราศีช่วย ปากสวยๆพูดดีๆพี่สร้างสวรรค์ ปากสวยพูดไม่สวยสวยทั้งวันไม่นาน ควันเลือดกรบ ถูกตบเลย
680
บวชมาทำไม
เอ้า
ไม่หาใครถาม มุกดาหารเคยได้รับอยู่ ตอบดังๆ บวชเข้ามาเพื่อขอบุญและเพื่อสร้างคุณความดีแก่มารดา สึกออกมาทำมาหากินใครถามผู้ เรืองนามเคยได้รับไออุ่น ตอบเบาๆสึกออกมาสืบสกุล เพื่อสนองคุณความดีที่สีกาโวย อยากจะมีนึกเสียวเดี๋ยวจะข้ามสมภารด่าตาย อย่าบ่นทนไม่ไหวให้เจ็บปวดจิตแสบและจิตใจ อยากฉุดไปเสียตัวเป็นผัวคน จิตรกรใช้อารมณ์ผสมสี ดนตรีใช้อารมณ์ผสมเสียง พระอาจารย์ใช้ วาทะ ผสมสำเนียง ขอฝากเสียงเพียงเท่านี้เจริญพร คนงามเพราะขน ความงามสวยใช้ใบหน้า คนจะสวยผิวถ้าใช้ตาหวาน คนจะแก่ แก่ตีนกาถ้าอยู่นาน จะรวยจะเป็นล้านไม่ใช่
ไม่เสียเวลาแล้ว
ใช้บ้านโต หากสตางค์ยังอยู่ยั้งยืนยงเราก็หมุนอยู่คงชีพได้ หากสตางค์ขาดมือเราอยู่ได้หรือ เราก็ต้องเจ็บไข้โศกเศร้าธรรมดา ไอ้ร้อยตักทีไอ้
อ๋อตกใจ
มาที่เหลือก็คือดังนะวันนี้ เดี๋ยวที่ทำไมตาไม่ได้ทำอะไรมันตีกีตับเด็กเนี่ยมันตีตก ตาต้องทำเลยนะทีนี้นะก็ไม่ทำนะหาว่าทำ ทำกับตัวข้างพวกนี้ ตัวนี้ขึ้นไป
ไปโอเคโรโปขึ้นนอนอาบน้ำนอนไป
ครับ
น่าอมก้มอะไร
อืม โจ๊บแต่จะตั้ม
นี่คือทำอะไรเราโอ้ ถ้าเอาแกล้งน่ารักแล้วโอ้โหเลยก็แก
ไม่ทำมันจะดังเลย
ดังเอง
ดังกินเพื่อนตกใจไม่ต่างบ้าน
ยี่อะไรคือดัง
ไปขึ้นไปอาบน้ำนอนได้แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีกนะ
มาทำแล้วมึงไม่เห็นมันยังอยู่ตรงนั้นกูเดินมาเลย เห็นไหม อืม
กินข้าวกันอีกไหมหรือไม่กินแล้ว
กิน
เอ้าเมื่อครู่ทำไมบอกว่าไม่กิน
น่าเที่ยวไปนะ
กินไหมโอเกน
ไม่แล้วครับ
โอเกนไม่กินแล้วโอปออ่ะ
กิน
เกี่ยว
ไปตักกินไปเดี๋ยวได้ขึ้นนอน
ตั้งนี้ใส่โป่งอ่ะ มันก็เลยเห็น อืม ตั้งนี้เองขึ้น ตั้งนี้ไม่ขึ้นดี
นั้นทำอะไรนั่นก็พูดว่ากันกินเดี๋ยวไปตักกิน
ตักเผื่อมันตักเผื่อถึง แต่มันเกียกินเนี่ยมันตักให้เอง
ไป หาทำเองมั่งไป
หม้อก็ไม่ทอดตีใช่ตี
ติดปลื้ม
เฮ้ยเฮ้ย
อันเป้าอันกระเป๋า